สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกต้นแคกันนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าแคอะไรแน่นะคะ ไม่รู้ว่าแคเตี้ยหรือว่าแคต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็น ต้นสโหนนะคะ เหลือต้นเดียวต้นนี้ก็ทำท่าเหี่ยวๆ ปลูกเพาะไว้เต็มกระถางนะคะ หนอนกิน หอยทากกินเหลืออยู่สองต้นนะคะ ต้นนี้ก็ทำท่าล่อแร่นะคะ เนี่ย เหี่ยวๆ ใบกลนโกรน จะรอดไม่รอดนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแค เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ นี่ อันนี้รดน้ำไว้อย่างดีเลย โอ้ยมีตัวตะเข็บ เดี๋ยวเราจะแยกกันนะคะ เดี๋ยวขุดก่อนนะคะ ก็จะปลูกใน แถวแถวตามนี้นะคะ คือไม่ ปลูกที่เราจะสามารถ รดน้ำได้นะคะ อันนี้ก็จะปลูกในแถวพริกนะคะ เมื่อสมัยตอนบ้านไร่วังพยอม ปลูกพริก หลายๆเป็นสิบสิบไร่นะคะ แล้วก็ระหว่าง แถว บ้านไร่วังพยอมก็ จะ ปลูกมะกอไปด้วยนะคะ มีคน คนหนึ่งนะคะ เขาก็เข้ามาคอมเมนต์บอกบ้านไร่วังพยอมนะคะว่า เขาห้ามปลูกมะละกอในแปลงพริกนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ค้นหาข้อมูลมากมายเลยนะคะว่า ห้ามปลูก มะละกอในสวนพริก เป็นเพราะอะไร หาข้อมูลเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะ เอาตายจริง มะละ หยอดมะละไว้ ขุดมะละซะแล้ว ตรงนี้ก็มีแถวพริกอยู่หน่อยนึงก็มีมะละกออยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ เป็นต้นแคนะคะ นี่ ก็จะแยกออก ปลูก หลุมละหนึ่งต้นพอนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมาหน่อยก็ เด็ดยอดให้เขาจะได้แตกพุ่ม เพื่อจะได้แตกกิ่งแตกก้านเยอะๆ ก็ปลูก ในแถวของพริกในแถวสายน้ำหยดนะคะ นี่ค่ะ อยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะคะ เราจะได้มีกินนู่นบ้างนี่บ้างนะคะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป อาหารของเราจะได้ไม่จำเจนะคะ มีกิน แกงดอกแคผัดดอกแค ลวกดอกแคดอกแคทอด นึ่งดอกแค สารพัดอาหารสารพัดเมนูที่อร่อยนะคะ นี่ ได้อีกหนึ่งหลุมนะคะส่วนตรงนี้หยอดมะละไว้ฟันถ้าหักไปหนึ่ง อันนี้ก็ยอดหักนะคะ เมื่อกี้ก็หลุดกระเด็นไปต้นหนึ่งเลย อันนี้มีต้นเล็กกับต้นใหญ่ ปลูกรวมกันเลยนะคะ พอแยกไปกลัวจะไม่รอด ปลูกรวมกันเลย เดี๋ยวเขาได้มีกิน ได้กินทั้งยอด ได้กินทั้ง ดอกแคนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะปลูก ต้น ดอกสโหน่นะคะ นี่ อันนี้ก็ลงสองต้นเลยนะคะ เพราะว่ารู้แล้วต้นนี้ทำท่าเหมือนจะไม่รอดนะคะ อันนี้ก็ปลูกในแปลงของ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นนี่เราจะต้อง คอยหวดนะคะนี่ค่ะเริ่มเป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่า <coughs> ต้นไม้ใบทับสับทับ กันหลายรอบนะคะ ทั้งใบมะขามเทศทั้ง ใบของเขาเองนะคะ นานๆไปเราจะต้องย้ายที่ปลูก ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อราลงนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะคะ นี่ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะสำหรับอันนี้ก็เป็นสโหน่นะคะ ผัดน้ำมัน ผัดกะทิทำขนมได้นะคะ ทำได้สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะคะสำหรับดอกสโหน่ นี่คือต้นสโหน่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นดอกแคนะคะ ปลูกพืชไว้กินเองดีที่สุดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ